สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับก่อน
มาครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่พา
กมาช่องพ่อฟันหลอ
น้องพอฟันหลอไม่ใช่ไม่ใช่น้องพอฟันหลออ่าพบกับเจนนี่และน้องพรนะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่พาเพื่อนๆมาที่ย่างเนยสาขาจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาเห็นนะคะ ว่าบรรยากาศของร้านย่างเนยสาขานี้เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ รสชาตินี้จะเหมือนกับที่กรุงเทพหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราสั่งมานะคะ ก็คือเขาเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะจะสองหนึ่งเก้าเขาบอกว่าถ้าอย่างน้องพรเนี้ยสูงร้อยร้อยกว่าเซนนะ น้องเขาก็จะครึ่งราคา ส่วน refill นะคะ น้ำเครื่องดื่มเขาจะ refill คนละยี่สิบเก้าบาทนะ แต่ว่าอาหารในเนี้ยการันตีเลยว่าเพื่อนๆมาทานคนละสองหนึ่งเก้าคุ้มแน่นอน แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อนะคะ ที่นี่เขาจะมีเสือร้องไห้ แล้วก็อีกอันนึงจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็น ribeye แต่ต้องสั่งกับน้องเขานะ น้องหนูจะมาให้ วันนี้นะคะ เราสั่งมาสองหม้อก็คือ อ่าพูดผิดค่ะ สั่งมาหนึ่งหม้อกับหมูกระทะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดู เราเริ่มมาจากการที่เราย่างเนยก่อนอ่าน้องพอเราย่างเนยก่อนนะ ใส่เนยก่อนนะพอย่างเนยก่อน ว้า
โว้
วโอ
นี่อันนี้ของหนู
้ อ่ะใส่เลยป่ะใส่ป่ะใส่เลยป่ะ
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใส่เลยหอมเนยนะมันจะใส่โอ้
ยังเป็นสี่เหลี่ยมเลย ทำไมต้องใส่เนยอ่ะ
อ้าวมันจะได้แบบว่า
มันจะหอมหอม
มันจะหอมเนย แล้วก็คือมันจะไม่ติดกระทะด้วย อ่ะเราใส่ดีอะไรดี เขาบอกว่าที่นี่มาที่นี่ต้องกินเนื้อนะ โอ้โห
ไม่พร้อมอย่าไอติมละลายเลย
โอ้โห อันนี้เป็นหมูนะคะ เมื่อกี้คือเนื้อก็คือมีริบอายแล้วก็มีเสือร้องไห้นะคะ อันจะใส่หมูลงไปด้วย จริงๆรายเมนูที่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ แต่ว่าอันนี้คือด้วยด้วยความที่ว่า เราก็จะค่อยๆกินนะ เราก็เลยหยิบมาไม่เยอะเท่าไหร่ ที่นี่ก็จะมีอาหารทะเลค่อนข้างจะเยอะ ก็คือจะมีกุ้ง มีปลาหมึก มีแมงกะพรุนนะคะ ปลาหมึกกรอบ ปลาหมึกสดนะคะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมาย ก็เพื่อนๆก็สามารถเลือกทานได้เลย
ดูหน่อยแม่
ได้เลยครับ เฮ้ยก็ชอบบรรยากาศที่นี่นะคือบรรยากาศเขานั่งสบาย
เอ้ย ไม่เลย
แล้วก็ใช่ลมเย็น
ลมเย็น
คือตอนนี้เรามาเดือนพฤศจิกาก็ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนเลย อากาศดีมาก คนไม่เยอะมากด้วยนะคะ ก็คิดว่าอาจจะดึกๆอาจจะคนเยอะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มาแบบแค่ช่วงหัวค่ำนะ
ตอนนี้
มาร้านนี้ดีอย่างคือเป็นบุฟเฟ่ต์อะ คือเรารู้อยู่แล้วเนอะว่าประมาณหัวละเท่าไหร่เนอะไม่ต้องกลัวบอกว่ากินแล้วจะบานปลายอ่าละนี่นะ ไม่รู้อันนี้คืออะไร คิดว่าเนื้อนะเนี่ยสีอย่างนี้อ๋อให้ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้นะคะ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มแจ่ว ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะมีสองแบบก็คือเป็นแบบ ซีฟู้ดสีเขียวแล้วก็ซีฟู้ดสีสีส้มนะ เดี๋ยวเราลองไปกินแบบน้ำจิ้มสุกี้เพราะว่าส่วนตัวชอบกินแบบน้ำจิ้มสุกี้ เนื้ออร่อยมาก ใส่ทานเนื้อต้องไม่พลาดนะเนื้ออร่อยมาก เนื้อกัดคือแบบว่า ชิ้นใหญ่แน่นเต็มคำ อืม ที่นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆทานไปเรื่อยๆเราบอกว่าถาดหมดนะ ก็สามารถขอเขาเติมถาดได้นะ เขาไม่จำกัดเวลานะที่ย่างเนย ไม่จำกัดเวลาเนาะกินได้เรื่อยๆเลย ก็ถ้า
บุฟเฟ่
ใช่เป็นบุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่ที่ไม่จำกัดเวลาด้วย แล้วก็ถ้าพาเพื่อนๆมานะ ก็
ต้องจ่ายเงินไหมอ่ะ
นั่งได้ทั้งคืนเลยฮะ
ต้องจ่ายเงินไหมอ่ะ
อ่ะบุฟเฟ่ที่ไหนไม่จ่ายเงินอ่ะพอ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะ
ก็บุฟเฟ่ความฝันหนูนะ
บุฟเฟ่ในความฝันพอบอกว่าบุฟเฟ่ที่ไม่จ่ายเงินเขาเรียกว่ากินฟรีอะพอ อืม จิ้มแจ่วเขาอร่อยกินกับเนื้ออร่อยนะอืม อืมแนะนำว่าถ้ากินกับเนื้อต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วอร่อย อร่อยมาก อืมน้องพ่อมา นี่ เมื่อกี้เราเห็นโต๊ะข้างๆนะเขาจะเป็นแบบว่ากุ้งเต็มจานเลย แล้วเขาเอาเอาไข่อะใส่ไปในนี้เหมือนคล้ายๆเหมือน พออะไร โอเค พอทำท่าอะไรอุ้ยพอ เดี๋ยวเลอะนะ
จะแก้อะไรอะไร
ไม่เอาไม่ได้
พ่อคือแบดบอยและเขาคือเด็กแย่เลย
ไม่ใช่ อ่าน้องพ่อ นี่นะคะ แม่เจนนี่ก็ขออนุญาตบอกว่ารีวิวให้กับเพื่อนๆประมาณนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ป๊าป๊าเขาไปถ่ายว่าข้างในข้างในรายอาหารมีอะไรบ้างดีกว่าเนาะ เนื่องจากว่าเด็กเริ่มป่วนนะ วันนี้เจนนี่แล้วน้องพอเป็นไงนะบ๊ายบายกันเพื่อนๆก่อนพอ พอครับบ๊ายบายว่าเดี๋ยวมาดูนะว่าน้องพอ
เจอกันปีหน้า
ปีหน้าเลยเหรอเกินไปเนาะ <laughs> เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวมาดูว่า อะไรนะร้านต่อไปที่เราจะพาไปกินที่ไหนใช่ป่ะ
เขาไม่ไปปีหน้าได้ไหมอ่ะ
ไปไหนอะ
เขาไม่เขาถ่ายคลิปปีหน้าได้ไหมอ่ะ
นานไปปะ
กินกับแม่ได้ไหมอ่ะ
<laughs> โอเคบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันปีหน้าแล้วคนรัก
เราเริ่มกันมาจากการตักน้ำแข็งนะครับ เพื่อจะเอาน้ำไปทานที่โต๊ะกัน ตอนนี้น้องพอกำลังตักน้ำแข็งให้กับคุณแม่อยู่ น้ำแข็งที่นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กๆกันนะครับ ละลายค่อนข้างช้าก็โอเคสำหรับการทานบุฟเฟ่ต์มากๆเลย นี่ครับเรามาดูน้ำที่นี่มีน้ำอะไรมั่ง มีน้ำอัญชันนะครับ น้ำชาญี่ปุ่น น้ำเก๊กฮวย น้ำส้ม น้ำลิ้นจี่ แล้วก็น้ำพันธุ์นะครับ และในส่วนของนี้ก็เป็นน้ำอัดลมต่างๆนะครับ เป็นของในส่วนของเป๊ปซี่ครับผม มาดูกันน้องพอน้ำอะไร เอาน้องพอชอบทานน้ำเปล่ามาก น้องพอพยายามกดน้ำเป๊ปซี่ให้คุณแม่นะครับ นี่เป็นการกดครั้งแรก เลยกดยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แล้วด้านล่างนี่ก็มีน้ำแข็งป่นนะครับ สิ่งที่น้องพอชอบที่สุดในร้านนี้ก็คือไอศครีมนะครับ ที่นี่มีไอศครีมให้เลือกทั้งหมดสี่รสนะครับ มีวานิลา มีกะทิ มีช็อกโกแลต แล้วก็เป็น rainbow น้องพอเลือก rainbow เพราะว่าน้องพอบอกว่าสีมันสวยมาก ก็เลยขอเอาเป็น rainbow ละกัน ที่เพราะที่อื่นเนี่ยที่บ้านเราก็มี นอกจากไอศครีมก็จะมีท็อปปิ้งครับ อันนี้ท็อปปิ้งก็จะเป็นเยลลี่ แล้วก็มีแท่งโอโจ้ครับ น้องพอก็ชอบทั้งสองแบบเลย เลือกไปเอาไปทั้งสองอันเลยครับผม อ่ะ เรามาดูราคากันนะครับ ราคาของผู้ใหญ่นี่คือ สองร้อยสิบเก้า บาท ถ้าเป็นเด็ก อ่า ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เซนก็ฟรี แต่ถ้าสูงเกิน หนึ่งร้อย เซนก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ มีค่าน้ำอีก สามสิบเก้า บาท อ่ะ เรากำลังเดินเข้าไปชมในส่วนของลายอาหารนะฮะ ด้านขวาที่เข้ามาก็จะมีในส่วนของผักครับ มีผักต่างๆเยอะแยะเลย มีทั้งฟักทอง แครอท ข้างล่างก็มีไข่ มีเส้นมาม่า มีข้าวโพด มีทั้งข้าวโพด ฝักแล้วก็ข้าวโพดเม็ดๆนะฮะ ในส่วนของเชลฟ์นี้ก็มีสันคอหมูนะครับ แล้วก็หมูสไลด์ครับ ก็จะมาเป็นถาดๆอย่างนี้เลย เยอะแยะมาก สวยงามนะฮะ อันนี้สันคอหมูก็หมดไปแล้ว ข้างล่างก็จะมีเนยครับ และนี่คือเป็น อ่า เชลฟ์ตรงกลาง มีแฮม มีปูอัด มีไส้กรอกครับ มีเต้าหู้ แล้วก็หมูสับสับ แล้วก็พวก เนื้อหมู ทรงเครื่องต่างๆครับ นอกจากนั้นก็จะมีตับหมู อ่า แล้วนี่แมงกะพรุน ปลาหมึก ปลาแช่แข็งครับ แล้วก็มีกุ้ง กุ้งเยอะมาก เรามาดูในส่วนของน้ำจิ้มกันนะ น้ำจิ้มที่นี่มีทั้งหมดสี่แบบนะครับ มีน้ำจิ้ม อ่า ซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มหมูย่างนะฮะ แล้วก็มีของกินเล่นก็เฟรนช์ฟราย อ่า บะหมี่ แล้วก็หมูทอด แล้วก็มีข้าวผัดนะครับ อ่า ของจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ กลับมาที่เตาของเราครับ คุณย่างกันอร่อยอร่อย ปลาหมึกนี่คุณพ่อชอบมากเลย แล้วก็กุ้งนี่จะเป็นของคุณแม่ครับ คุณแม่เจนนี่ชอบกุ้งอร่อยมาก ร้านย่างเนยนี่จะเป็นร้าน หมูกระทะที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ที่กรุงเทพนี่มีหลายสาขา เราเคยพาทุกท่านไปทานมาครั้งสองครั้งแล้วมั้งน่าจะไม่ผิด สาขาที่เราเคยไปก็คือสาขาช่างชุ่ยครับ ก็ อร่อยเหมือนเหมือนกัน ที่จันทร์นี่ก็ใช้ได้เลยครับ น้ำจิ้มนี่สุดยอด ในส่วนของหม้อต้มนี่ไปเอาหมูสับมาใส่ทำเป็นหมูเด้งฮะ น่าอร่อยมากๆ อันนี้หมูเด้งพ่อกินไปหลายชิ้นอยู่ วันนี้คุณพ่อเอ๋และคุณแม่เจนนี่ก็ขอฝากแค่นี้นะครับ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ของช่อง JanyGoRound ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวยังไงจะพาไปเที่ยว และพาไปกินในที่ต่างๆเยอะแยะเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ